ลือกันทั่วภูดินแดง ว่าเสือโนนมาแล้วตั้งแต่ค่อนรุ่ง จนกระทั่งสาย ก็ไม่มีวี่แววจะเข้าภูดินแดง แล้วลือปล้นที่เชิงไพรและหนองสะอื้น ก็แพร่มาอีก มิหนำ ยังชี้ปักเอาว่า บ่ายหรือคืนวันนี้ เสือโนนต้องยกพวกเข้าภูดินแดง และหรือไม่มีเหลือแน่นอน เตือนหัวใจกันหมดทุกคน ทั้งพวกอำเภอ กำนันสิงห์ ผู้ใหญ่เข็ม และตาดำ วิ่งปรึกษากันบุ่น ต่อปากจากคำหนึ่งไปอีกคำหนึ่ง เอาแน่ไม่ได้สักอย่าง ผู้ใหญ่เข็มคนเดียวที่สงสัยเก็บไว้ไม่ได้ ก็ถามขึ้นต่อหน้าทุกคน เมื่อคืน หลอมเสือโนนจนมืดค่ำ แล้วมันก็แหกหลอมไปได้ เมื่อเวลาเลยสองทุ่มไปแล้ว มันจะไปปล้นเชิงไพรกันเลยได้ ถิ่นนั้นก็ถิ่นของมัน ทั้งหนองสะอื้นด้วย ฉันว่าไม่ใช่เสือโนนเสียละมากกว่า และจะเป็นใครถ้าไม่ใช่เสือโนน ตานำถาม แล้วก็ย้อนไปถึงลูกสาวของแก อีโนลีก็ไปกับมัน คงจะอดอยากเข้า เลยปล้นดะเอาเสบียงไปเลี้ยงกันกระมัง และที่ปล้นหนองสะอื้นคงจะเคืองที่อีใบหนีไปอยู่ มีคนเห็นไปอยู่ด้วยกันหมดทุกคนไม่ใช่หรือ เออ แล้วก็อีสวยนั่นอีกคน อำเภอก็ว่ามันบาดเจ็บ ต้องเป็นเสือโนนแน่ไม่ผิดหรอก เหตุผลของตานำ อำเภอเห็นงามไปด้วย กำนันสิงห์อีกคนหนึ่ง เคยเชื่อตานำมาเมื่อก่อนอย่างไร ก็เชื่ออย่างนั้น จึงหนุนว่า จริง ใครอื่นจะกล้าอย่างนั้น ต้องเสือโนนคนเดียว คิดดูสิถ้าเป็นคนอื่น เงินของอาจารย์วัดหนองสะอื้น ใครจะรู้ที่เก็บ เขาว่ามันเดินเข้าไปหยิบเอาเลยไม่ใช่หรือ กำนันสิงห์พูดตามเสียงลือ ผู้ใหญ่เข็มนั้นงันไป เพราะดังผู้หญิงที่ตานำพูดถึง ซ่อนตัวอยู่ในเขตเรือนของตน จะชี้ว่าเห็นจะชี้ว่ารู้ไม่ได้ ได้แต่มองสบตาเจ้าแสนเฉยอยู่ ว่าแต่จะทำยังไง ถ้าเสือโนนยกเข้าภูดินแดงจะทำยังไง ไม่เห็นพูดกันบ้างเลย จะยอมให้มันเข้าหรือตามอำเภอใจก็บอก จะได้ยกคนหลบไปอยู่ที่อื่นเสียก่อน จะปล่อยให้มันยกคนเข้ามาก่อน แล้วค่อยแก้ไข เห็นจะไม่ทันการแน่ เจ้าแสน พูดอย่างคนขี้รำคาญ ใช่สิ ไอจะมานั่งพูดนั่งคุยกันแบบนี้ป่วยการเปล่า จะทำยังไงให้เร่งคิดกันดีกว่า ผู้ใหญ่เข็มมองเห็นทางลอด กำนันสิงห์พูดขึ้นว่า มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะ เวลานี้เราเป็นลูกบ้าน จะคิดอ่านอะไรรู้สึกจะติดขัดไปทั้งนั้น จะตีเกราะเคาะกะลาเรียกประชุมรวมคน ไกลเขาจะมา มันต้องผู้ใหญ่สิ ใช่มันต้องผู้ใหญ่เรียกลูกบ้านมาประชุมให้หมด เอาเรือนละคนก็พออย่าให้มากนักจะยุ่งเปล่าๆช้านักจะไม่ทันการ พวกอำเภอสนับสนุน เรียกน่ะเรียกได้หรอกแต่มีใครยืนยันสักคนไหมว่าเสือโนนจะเข้าภูดินแดง ฉันกลัวจะรวมคนเก้อให้ชาวบ้านหัวเราะเสียเท่านั้น ผู้ใหญ่เข็มหยอน อย่าหันไปถามตานำว่า เออนี่ลุงนำ รู้ไหมเจ้านึกนะไปไหนไม่เห็นหน้าเลย ก็ถามพวกอำเภอท่านสิ เห็นว่าจะไปตามเสือโนนด้วยกัน แล้วยังไง ถึงได้แยกกัน ป่านนี้ยังไม่กลับ มันไปถึงไหน พ่อเข็มถามอำเภอเอาเองเถอะ ตานำฉลาด หาทางออก เขาขอแยกไปตามอีกทางหนึ่ง เขาจะไปทางฟากเขาด้านโน้น คงจะไปไกลกะมัง ก็น่าเห็นใจหรอก ฟากเขาด้านโน้นกันด้านนัก บางแห่งต้องลงเดินจูงหมา จะให้กลับมาเร็วๆคงยาก อำเภอบ้า อยากจะให้มาเร็วๆ จะได้ช่วยทางหนี ถ้าเสือโนนยกคนเข้าหรือภูดินแดง คงจะหรือกระท่อมเข้าก่อน อีใบไม่อยู่กับข้าแล้ว มันคงไม่รอหรอก ตานำ มีสีหน้าเป็นทุกข์ มันก็หรือทั้งนั้นแหละ ไม่เพราะพ่อนำหรือเรื่องถึงลุกลามใหญ่โตไม่หยุดหย่อน ไอ้ฉันน่ะบอกตั้งหลายหนแล้วให้อพยพกลับไปโนนหนามอ้อมเสีย เรื่องหลายจะได้ไม่เกิดอีก ไม่มีใครเชื่อสักคน ถ้าเชื่อป่านนี้ คงได้ลงข้าวลงหนามกันบ้างหรอก ฝาฝนปีนี้ก็พอสมควร ไม่แหลงเหมือนปีก่อน กำนันสิงห์พูดเคืองๆ มันจะต้องแหลงอีก คอยดูหลังพรรษาซี่ ปีที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ ข้าวตายทั้งนา ฝนมาอีกทีตายฝอยแหลงเป็นแพให้กบเขียดอาศัยและเกาะลอยน้ำ มีภูดินแดงเท่านั้นที่หนามท่าบริบูรณ์ ก็มาติดไอ้เสือโนน ถ้าล้างมันได้เป็นสบายทุกคนแน่ ตานำให้เหตุผล พอสบาย พ่อนำก็จะเก็บค่าสวยค่าออนอีก จะอยู่สบายเหมือนทุกวันนี้ก็เห็นจะยาก เอ๊ะ ท่านกำนันทำไมมาด่ากันเอง ที่ให้อพยพมาอยู่ด้วยกันเป็นแถวเนี่ย ฉันได้อะไรตอบแทนบ้าง ทั้งพ่อกำนันและลูกบ้าน อยู่เปล่ากันทุกคน ตานำเอะอะ ทะเลาะกันให้รำคาญอีกแล้วจะคิดยังไงไม่คิดตกลงกันเสียก่อน พันนี้ฉันไปนอนดีกว่า เจ้าแสนถวง ก็เองดูเอาสิแสนเว้ย พ่อเองอยู่ๆก็มาด่าข้า ข้าช่วยพวกครัวเองมาตลอด พอมายากเข้าหน่อยพากันโทษข้าคนเดียว เป็นเองมั่งจะให้อยู่นิ่งๆหรือไง ตาดำ ถือบุญคุณเก่าลำเลิก เพลาอื่นทีถม ถ้าจะพูดกันเรื่องบุญคุณ แต่นี่นึกว่าคนอื่นเขาจะต้องเป็นข้าเป็นบ่าวอยู่เรื่อย ถึงได้วุ่นวายเห็นเห็นอยู่ และจะว่ายังไง จะให้คนอื่นวุ่นวายไปด้วยเพราะบุญคุณท่วมหัวพูดไม่ได้กระมัง กำนันสิงขัด พอกันเถอะโน่น ดูจะเป็นเจ้านึกใช่หรือเปล่า เดินกันมาสองสามคน อำเภอห้าม เพราะเหลือละอา มองตามมือชี้ ตานำเอะอะขึ้นก่อน เจ้านึกมาแล้ว ให้เรียกพวกมันมาช่วยคงจะพอหรอก พอดีเจ้านึกกับพวก มาถึงลานที่ประชุม พอเหลือบเห็นพวกอำเภอ ก็บอกกล่าวเรื่องเสือโนน ไม่มีวี่แววเลย หาเสียอ่อนใจทางหนีเป็นไงมั่ง เหลียวกัน คนต่างพะเลิกเกียน ทำไมให้มันหนีรอด เป็นฉันหน่อยไม่ได้ปืนผาหน้าไม้มีพร้อมทุกอย่าง ต่อให้มีปีกเสือโนนก็ไปไม่รอด เจ้านึกสามหาวตามนิสัย ก็แล้วข้าวก่อนที่หลอมกันนั้นให้มันหนีรอดไปทำไม ฉันเห็นแต่วิ่งหนีเอาตัวรอดกันทุกคน พวกอำเภอชักโมโห ไม่เคย เรื่องหนีคนน่ะฉันไม่เคย ที่แล้วมานั้นเพราะไว้ใจคนอื่น อีกอย่างก็เป็นพวกอำเภอ ฉันต้องเชื่อสิว่ามีทางเอาชนะ ถ้าพวกอำเภอเอาชนะคนหลายไม่ได้ จะให้ฉันเอาชนะได้หรือ เจ้านึกเถียงหนามคุณคุณ เจ้านึกไม่ใช่คนโง่ มันฉลาดพูดยอกย้อนเอาตัวรอดอย่างหนีเสมอ คราวนี้ก็อีก มันหาทางหลบหลีกไปจนได้ คุยทับพวกอำเภอหน้าตาเฉย ดูแต่ฉันไปตามมันสิ ถ้าพบเสือนน ฉันจะเอาอำเภอที่ไหนมาช่วย ฉันก็ต้องช่วยตัวเองเอาตัวรอดจนได้ อย่าไม่รอดมาเปล่า ต้องได้ชำนะด้วย เพราะผู้คนหรือก็มากกว่า ปืนผ่าหน้าหมายก็มากกว่า ยังไงให้มันหนีไปได้ฮะท่านผู้ใหญ่ เจ้านึกเล่นงานผู้ใหญ่เข็มอีกคน มันเน้นถาม และพูดต่อไม่เปิดโอกาสให้ผู้ใหญ่เข็มตอบ ฉันว่ามันเพราะขาดกันเกินไปละมาก คนของข้าก็แบ่งให้ไป แล้วคนของท่านผู้ใหญ่อีกร่วมสามสิบได้ละมั้ง พวกนั้นมีกี่คน สี่ใช่ไหม ห้ากับอีสวยบ้านลิ้นฟ้า เท่าที่รู้มันมีแต่ดาบติดหลังคนละเล่ม เออแปลกแฮะปล่อยให้มันหนีไปได้ วันนี้พวกฉันจะปล่อยให้เป็นเรื่องของพ่อนึกเอาไหมเล่า พวกอำเภอโมโหจนหน้าแดง เรื่องของฉันยังไง เจ้านึกทำหน้าซื่อ ข่าวเสือนนจะบุกหลางภูดินแดงคืนนี้หรือบ่ายนี้ด้วยซ้ำ พวกฉันจะไม่เกี่ยวจะยกกลับอำเภอเดี๋ยวนี้เอาไหมเล่า อำเภอเหลืออดถาประชด พูดอย่างนั้นไม่ถูกสิ ก็ทางฉันไม่มีใครเหลือทางหนีมีใคร ไอ้แสนท่านผู้ใหญ่เหลือพวกอำเภอ ยังหลางไอ้นนไม่ได้ กล้าวนี้จะมาปล่อยฉันคนเดียว อย่างนี้ยุติธรรมที่ไหน ได้แต่ถอนใจไปตามกัน เพราะจริงของเจ้านึกมันทุกอย่าง และก็เพราะบุญบุญกันเรื่องเสือนนจะหลางภูดินแดงให้ลาบเป็นป่าช้าอีกนั่นเอง จึงไม่มีใครสนใจเจ้านึกกับพวก ที่แยกกันกลับ เพราะมีของฝากลูกเมียพ่อแม่ เดี๋ยวพากันไม่พูดให้ใครฟัง เนื่องจากถูกกำชับนักหนา ที่พากันมาประชุมลาน ฟังความเรื่องเสือนน ก็ถามไทยเรื่องจะทำอย่างไรดี เห็นเงียบๆเอาเป็นแน่ไม่ได้ จึงคิดว่าเป็นเรื่องตื่นกันไปเองมากกว่า เลยพากันแยกย้ายกลับเรือน โดยตกลงกันไม่ได้ แต่ก็วางใจ ว่าคงจะเป็นโคมลอย ใครจะทักท้วงใครไม่ได้ เป็นขณะที่เสือนน ลอบเข้าไปพบแม่ชูลักแสงล่ายามปลอดคน หน้าต่างที่ชิดเนิน และมีหมายยื่น ช่วยให้เสือพัดบางโหนเข้าไปหน้าต่างง่ายดาย ทำเอาแม่แสงล่า กำลังนั่งหน้าเศร้าผงะหน้า เกือบจะหลองออกไปสุดเสียง แต่พอเห็นหน้าถนัด ก็ลองเรียกมัน และโผล่เข้าหาอย่างลืมตัว โอ้เสือนน โธ่พี่นนยังไงกันนี่ ลอยหน้าเข้าหน้าต่างมาไม่บอกเรา มิ่งขวัญฉันหายหมด เสือกำพร้ากอดรัดเมียรักที่ยังไม่ได้ตกแต่งให้ถูกต้องตามประเพณี และก็จูบแก้มปลังเสียเต็มอิ่ม จนเจ้าตัวหลองห้าม พอก่อนเถอะ หายใจไม่ออก กอดแน่นเหลือเกิน พี่คิดถึงเองเหลือเกินแสงล่า บันพูดอู้อี้อยู่ริมหู ปากบานแล้วก็ไม่เกินผู้ชาย หายไปเชยอื่นจนเบื่อแล้วหันมาเท็จให้อีกคนตายใจ นึกหรือว่าจะเชื่อคิดถึงที่พล่อยออกมา เฮ้เสือนน คิดหรือว่าอีแสงล่าจะเชื่อ เจ้าผลักหน้าเขาออก พี่ขอให้เชื่อ อื่นจะอ้างให้เชื่อนะไม่มีหรอก นอกเสียจากจะสาบานที่เองไม่ชอบ ปากพูดไปหอมไปทั่วแก้ม และไม่สะดุ้งสะเทือนต่อปลายเล็บ ที่แม่สีทุ่งโนนนามอ้อมเมื่อก่อนจิก และเหน็บลงโคนขา เดี๋ยวผลักใสพลวัน บอกพ่อก็พ่อสิ อย่าตะกะนักเลย บอกมาสิก่อน ไปไงมาใน ชะล่าใจมากกลางวันแสกๆข้าจะมาหลางภูดินแดง เอ๊ะเสือนนท์ ข้าพูดจริง เมื่อคืนถูกหลอมแทบเอาตัวไม่รอด อีสวยเจ็บ พอแหกหลอมได้นึกว่าจะผลเคราะห์ ไปถึงเชิงไพรเองเอ๋ย เมียข้า ให้ข้าเรียกเมียเต็มปากสักคำเถอะ เชิงไพรลาบเป็นป่าช้าไปเกือบครึ่ง เชิงไพรลาบเป็นป่าช้า เออ มันอ้างชื่อเสือนนปล้นฆ่าตายไปหลายคน เลื่อนและยุ้งฉางเป็นขี้เถ้า กำลังปรึกษากับผู้ใหญ่อยู่ว่าเป็นใครมาอ้างชื่อก่อทุกข์พี่น้อง ที่ให้ข้าพึ่งพายามเย็นยามหลอน โยมวัดก็ควบหมาจากหนองสะอื้นมาบอกท่านผู้ใหญ่เชิงไพร ว่าเสือนนปล้นหนองสะอื้นอีกแล้ว ข้าก็ตามแก้ แต่ไม่ทัน มันเอาเงินท่านอาจารย์ไปจนหมด และท่านอาจารย์ก็เชื่อว่าข้าให้คนมาปล้นเอาไปจริง แล้วใครปล้น แสงล่าหน้าซีด พลอยตกใจไปด้วย ไม่รู้เลยเมียเอ๋ย บันคลางเหมือนเจ็บปวดแทบสุดทน พูดต่ออีกว่า มาตามทาง พบเกวียนอพยพพักกลางดง มันพากันหลองขอชีวิต เมื่อเจ้าอาบหลองบอกว่านี่เสือนน แล้วยิงปืนเปรี้ยงข่มขวัญไม่ให้สู้ แสงล่าเอ๋ย ที่นี่อีกเหมือนกัน เสือนนปล้นพวกเกวียนหมดตัว เอาวัวงานไปสองคู่ แล้วฉุดเอาแม่เด็กคนหนึ่งไปข่มขืน มันชั่วชาติอย่างนี้ข้าละไหวไม่ได้แล้ว ข้า ต้องหลังภูดินแดงแน่ แล้วใครเล่าอ้างชื่อพี่โดน ไม่รู้เลย อ้าว แล้วจะมาหลางภูดินแดงจะถูกที่ไหน ข้าคิดว่าไอ้นึก ให้คนรอบเข้าไปฟังข่าวแต่เช้าแล้ว มันไม่อยู่ ถ้าอยู่เองเอ๋ย เมียข้า ไอ้โนน คงจะไม่ได้มาเห็นหน้ากันอีกหรอก ภูดินแดงจะไม่เหลือเสาเรือนให้เป็นเสนียดตา โธ่พี่โนน คิดให้รอบคอบซะก่อนเถอะ อาจจะไม่ใช่เจ้านึกก็ได้นะ เองรักมันหรือ อ้าว อย่าพาน อีแสงล่ามันมีใจเดียว อย่าคิดว่าชาตินี้ มันจะมีผัวเพียงคนเดียวคือเสือโนน ผิดจากเสือโนนใครจะมาขืนใจให้ข้าเป็นเมีย ข้าตายเสียดีกว่า มันกอดรัด และหอมแก้มไม่เบื่อ เมียข้า เอ็งลืมเสียแล้วหรือ ออกพรรษานี้ไอ้นึกมันจะแต่งกับเอ็ง และเอ็งทำท่าจะตกลงกับมัน ถ้าเสือโนนแต่งกับอีโนลีหรืออีสวยแล้วก็แน่ ข้าจะไม่ตายเพื่อผัวหลายใจ และใครจะมาด่าประนามว่าอีแสงหลายใจก็ไม่ได้ เมื่อผัวมันหลายใจได้ เมียมันก็หลายใจได้ ข้าพูดถูกหรือผิด ถูก มันกอดรัด แล้วหอมสำซาก บอกว่าพอก่อน คิดถึงเหลือเกิน เชอะคิดถึง เขาไม่ทิ้งเมียให้เหงาอยู่คนเดียวอย่างนี้หรอก ทำหน้าขึงขัง แต่ซ่อนยิ้มในหน้า เพราะพอใจคำตอบของผัว พอกลับมาเห็นหน้าก็จะหลางบาง จะให้เมียเป็นไม้หรือยังไง เขาข่มเหงน้ำใจไอ้โดนนัก ป้ายผิดให้ทุกอย่าง และจะให้ไอ้โนนนิ่งหรือ และอีโนลีที่ประคองกันหนีคืนนั้นจะว่ายังไง ข้าต้องการยามพ่อและพี่มันเท่านั้น สงสัยอะไรก็ถามมาเหอะจะบอกให้ตลอด และเอาไปซุกซ่อนไว้ที่ไหนทำไมไม่ส่งคืน ซ่อนไว้กับอีใบและอีสวย ไอ้แสนรู้ พี่แสนรู้ แสงล่าเลิกขิวตาเบิกกว้าง ผู้ใหญ่เข็มก็รู้ และทำไมเมียเสือนอนไม่รู้ ก็มาบอกอยู่นี่ไงเล่าแสงล่า จะตั้งแง่เอาผิดข้าเลย ไอ้โนนนะซื่อกับเมียมันนัก ถ้าไอ้นึกมันจะแต่งกับเอง แสงล่าเอ๋ย เลือดข้าจะเป็นน้ำสังหลังให้เองในงานมงคล และไอ้นึกจะขาดสองท่อนบนตังที่มันนั่งเคียงเอง สะอื้นเพราะคำผัว ชั่วดียังไง ชื่อของมันก็จะหาใครอื่นมาเทียบเทียมได้ยาก กอดมันไหวแน่น สุกหน้ากับอก แล้วคิดเรื่องหลายที่จะพลากเจ้ากับผัว จึงถามอย่างกังวล อื่นนะ อย่าคิดเลย เมียเสือโนนนะมีใจเดียว แต่เรื่องจะหลางกันไม่จบสิ้นนี่ จะทำยังไง ถ้าพี่โนนจะหลางไอ้นึก พวกอำเภอเป็นต้องหลอมหลางพี่แน่ ปืนเขามี ลำพังดาบพี่โนนจะสู้ใครไหว ต้องไหว ปืนข้าก็มี ยึดจากพวกนั้นเมื่อคืนได้ตั้งหลายกระบอก ที่เสี่ยงมานี่ก็เพื่อจะบอกเรื่องนี้ ถ้าไอ้นึกกลับมาข้าต้องไปหามัน ถามให้แน่ และที่แน่หากมันไม่รับ ภูดินแดงจะเหมือนโนนน้ำอ้อม กลางวันแสกๆนี่แหละข้าจะขอหลังคาทุกหลังคาแทนธูปเทียนขอขมาท่านอาจารย์ และบูชาวิญญาณพ่อที่สิงสถิตอยู่ภูดินแดง เปลวเพลิงที่ลุกท่วมฝาจะบอกพ่อ ว่าเมื่อข้าเป็นเจ้าของภูดินแดงไม่ได้ ใครอื่นก็จะได้อยู่ให้เป็นเสนียดตาข้าเลย เลือกอย่างอื่นเถอะพี่นนท์คิดถึงข้ากับอีใบก่อนคนอื่นเถอะ ถ้ามองไม่เห็นใครที่จะห่วงแล้วข้าห่วงน้องห่วงเมีย แล้วก็ห่วงพี่ผู้ใหญ่ที่รักอีสวย ผู้ใหญ่เข็มรักอีสวยแน่หรือ แน่ ป่านนี้ไม่แต่งกันไปแล้วหรือ ก็อีสวยมันเมียไอ้นึกอ๋อเอ็งก็รู้หรือ เฉยไว้เถอะสิบไอ้นึกจะไม่เท่าพี่ผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเป็นโชคของอีสวยมันแล้ว และก็โชคของข้าด้วย ที่ช่วยให้มันมีความสุข เป็นสิ่งเดียวที่ข้าจะตอบแทนน้ำใจมันแสงล่า อีสวยถูกกระสุนคราวนี้เพราะช่วยข้า มันเอาตัวบังกระสุนให้ ไม่งั้นตายโธ่อีสวย แสงล่านึกสงสารนางคนอาภัพเพราะหลูเต็มอกว่าที่มันติดตามเสือโนนมาแต่ลิ้นฝานั้น ก็ด้วยมันรักเสือโนน และมันยอมจะเป็นเมียโจรร่วมทางโจรไปตลอดชาติทว่าผัวของเองนั้นเลิศชายซื่อต่อรักซื่อต่อเมียข้ารอดมาได้เพราะอีสวยข้าก็อยากให้มันมีความสุข จึงหาทางให้มันได้อยู่กินกับพี่ผู้ใหญ่ เสือโนนเปิดใจกับชูรัก ให้คนอื่นอยู่กินกันมีความสุข แล้วฉันล่ะพี่โนน เรื่องนี้ก็อีกที่ข้าอยากจะตกลงกับเอง ตกลงว่ายังไง ข้าคิดมาตลอดคืนจนนอนไม่หลับ ตองไม่ตกว่าจะพูดกับเองอย่างไรดี ข้าน่ะรักเองสุดหัวใจ แต่แขนข้าที่มีต่อไอ้นึก ก็สุดหัวใจเหมือนกัน มันจ้องมองหน้าเมีย พูดเศร้าๆใบหน้าเหงาจนหมอง เรื่องที่มันอ้างชื่อปล้นหรือ หลายเรื่อง เสือโนนหน้าเศร้าลงไปอีก พูดต่อว่า เรื่องที่ว่านั่นด้วย แล้วอีกเรื่องหนึ่ง คือมันจะเอาเองเป็นเมียให้ได้ แล้วก็เรื่องมันจะเอาภูดินแดงเป็นของมัน เรื่องมันจะยกตนเป็นกำนันแทนพ่อเอง ใครบอกพี่นนท์ คนของพี่มีมากนัก มันจะเป็นกำนันตั้งแต่อยู่โนนหนามอ้อมแล้ว แต่มันรอให้แต่งกับเองก่อน พอแต่งเสร็จมันจะให้พ่อกำนันลาออก ถ้าไม่ลามันก็ฆ่า ไอ้นึกจะฆ่าพ่อฉันหรือ มันจะฆ่าทั้งนั้นถ้าใครขวางมัน อย่างที่มันอ้างชื่อข้าปล้น ก็เพราะมันอยากจะกำจัดข้าให้ไปจากทางหลายที่มันคิด ข้าจึงปักใจเชื่อสนิทว่าไม่มีใครกล้าอ้างชื่อข้านอกจากไอ้นึก อย่างข้าวก่อนมันหลอกให้ไอ้แสนไปถูกจับ คนอื่นคิดว่าไอ้หมอลามกเป็นตัวการ ข้าสืบแน่แล้ว ใช่ใครที่ไหน ไอ้นึกมันต้องการดึงไอ้แสนให้เป็นโจรเหมือนมัน แล้วมีใครหลูชั่วของมันเล่า เรื่องนี้แหละที่ข้าหนักใจ ถ้าข้าหลางภูดินแดง ข้าก็ผิดหนักไปอีก แล้วจะคิดยังไง ข้าน่ะไม่อยากจะอยู่ภูดินแดง ข้าจึงอยากจะมาปรึกษายังไงเล่า แสงล่าจะให้ข้าทำยังไง ถ้าไม่ให้ข้าหลางไอ้นึก ลองว่ามาสิ เสียงคนเดินขึ้นมาได้มา และเสียงพูดกันนั้นไม่เบา แสงล่าตกใจ เบี่ยงตัวออกจากอ้อมกอดของผัว และกระซิบว่า พ่อกับพี่แสนมาแล้วจะทำยังไง อีกครั้งหนึ่งที่ยังไม่ทันจะตอบ เสียงเดินตรงมาที่ประตู และทุบเรียกสนั่นโครมคราม เปิดประตูแสงล่า วะ ถ้าจะนอนกลางวันละสินี่ เร็วๆเถอะจะทำยังไง แสงล่าแทบจะร้องไห้ ก็แอบมันอยู่ในห้องนี้แหละ ออกไปคนเห็นแน่ ไม่ได้หรอก ห้องนี้พี่แสนเข้ามาเอาของเสมอ และจะให้ทำยังไง สิ้นเสียงเสือนน เจ้าแสนก็ตบประตู ทุบไม่หยั้งมือ ปากก็หลองเรียกน้องสาว เปิดประตูเร็วๆสิ เออีนี่ ลินอนกลางวัน บอกให้ตื่นว่าอีแสง รู้ไหมพวกอำเภอเขาเกณฑ์ให้ไปรับมือเสือนน มันจะมาล้างภูดินแดง เปิดประตูข้าจะเอาดาบ จบตอนที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ